สวัสดียามเช้าครับเมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยขอเริ่มใหม่ พอดีเราจะมา ให้ทุกคนได้รู้จักบิตคอยน์ในนาม ในรูปแบบของผมนะครับก็คือรูปแบบของหมิงปักหมา คือบิตคอยน์เนี่ย มันเกิดมาจากซาโตชิเนี่ยที่เป็นคนทำที่จะทำให้ชนะเงินเฟ้อชนะเงินเฟ้อไงก็คือ คุณรู้ไหมว่าในแต่ละวันเนี่ยที่รัฐบาลบอกคุณเงินเฟ้อ 3% จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ เอางี้ คือรัฐบาลเนี่ย ทุกรัฐบาลจะโกหกเราโดยการที่ เอาเงินของคนจนที่ติดลบเนี่ย ไปบวกกับเงินของคนรวยที่ติดบวก แล้วมาหารเฉลี่ยเป็นค่าของ G ของเงินเฟ้อ คุณต้องเข้าใจนะ ถ้าเงินเฟ้อ 3% เนี่ยคุณถามผมถามว่าไข่ลูกละบาทเนี่ยเป็นบาท20เนี่ยเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์20เลยนะครับเพราะฉะนั้น การที่คุณจะต้องชนะเงินเฟ้อให้ได้เนี่ยคืออะไรคุณเคยสังเกตไหมว่าชีวิตคุณเนี่ย แม่งเอ้ยทำไมสมัยก่อนเล็กๆกูมีเงินแสนเงินหมื่นกูรวยแล้วแต่ทำไมถึงเวลา มามีเงินแสนเงินหมื่นณปัจจุบันทำไมถึงไม่รวยเพราะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยถ้าคุณมีเงิน1 ล้านบาทเนี่ย คุณฝากในแบงก์อย่างเดียวเนี่ย ผมบอกเลย20 ปีคุณเป็นศูนย์ บางคนบอกว่าเฮ้ย มึงพูดยังไงเป็นศูนย์เอางี้ เราลองย้อนกลับไปดูทองคำสมมุติคุณซื้อทองคำไว้1 บาทละ 15,000นะครับหรือ2เอาเฉลี่ยเลย 20,000คุณมีเงินล้านเนี่ย คุณซื้อทองคำที่ 20,000ไว้ ล้านหนึ่งจะได้20 บาท เอ้ยใช่ป่าวะ50 บาท50 บาท สมมุติว่า วันเวลาผ่านไป20 ปีอย่างที่ผมบอกคุณฝากแบงค์ไว้อย่างเดียวเนี่ยคุณได้2% นะครับปรากฏว่าคุณแพ้เงินเฟ้อ5% ลองลบคูณหารแล้วอะ1 ล้านบาท20 ปีคุณจะเป็นศูนย์ แต่คุณซื้อทองคำไว้1 ล้านบาท ที่ราคา 20,000 20 ปีผ่านไปสมมุติตอนเนี้ย 60,000เนี่ย คุณจะมีเงินเท่าไหร่53 ล้าน นี่คือการชนะเงินเฟ้อเขาถึงเรียกว่า safe haven นะฮะผมก็อาจจะเรียกถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับเพราะว่าผมการศึกษาน้อยป.6 เองนะครับ นี่ ในการที่ชนะเงินเฟ้อได้นี่คือ safe haven ก็คือการที่คุณจะเก็บทองคำใช่ไหมนี่แหละ คนที่เขาบอกว่าต้องเก็บทองคำ มันจะชนะ ถ้าเก็บเงินมันจะค่าลดลง นี่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นบางคนแต่ละคนเนี่ยชอบ คิดอยากจะได้เงินอย่างเดียวแต่ลืมไปเก็บเป็นทรัพย์สมบัติอย่างอื่นนะครับถ้าถามว่าที่ดิน อาคารพาณิชย์สำหรับผมนะณตอนนี้นะมันไม่ได้เหมือนเดิม นะครับ ตึก อาคารพาณิชย์ผมถามว่าใครตั้งแต่หลังโควิดมาใครคิดจะ ไปเช่าแล้วก็ เปิดค้าขายบ้างในเมื่อต้นทุนแม่งเดือนก็ 20,000 ไปละเช่า 10,000 ค่าน้ำค่าไฟค่าตกแต่งแล้วเมื่อไหร่คืนทุน ทุกคนไปอยู่ในแพลตฟอร์มกันหมดไม่ว่าเป็น Lazada Shopee Facebook นี่มูลเนี่ย TikTok พวกเนี้ยกันหมดแล้ว นะครับแล้วถามว่าคนที่เก็บอาคารแล้วว่า แล้วเมื่อไหร่อ่ะ ยังมีคนมาเช่า ร้างกันหมดแล้วผมเคยพูดกันหลังโควิดกับคุยกับแฟนนะ ผมเนี่ยคอยดูนะ ต่อไปเนี่ย อาคารเนี่ยจะร้างกันหมด ที่ดินจะไม่ค่อยมีคนซื้อ เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาไม่คิดจะมาทำไร่ทำนาแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็คิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อย้อนไปเมื่อ9 ปีที่แล้วผมรู้จักลุงคนหนึ่ง นะเขาเรียกลุงฉลก เขาจะมาสอนเรื่องหุ้นแล้วก็พูดถึงบิตคอยน์ ผมไม่เคยสนใจเลยผมว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ แล้วก็ผมยังสนใจเรื่องหุ้นต่อไป ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยคือ safe haven สำหรับการบั้นปลายชีวิตที่ดีของผม จน วันหนึ่ง เมื่อ2 ปีที่แล้ว หุ้นแม่งดิ่งเหว เราเจ๊งหุ้นไปเยอะ ไม่ขายไม่ขาดทุนแต่ในพอร์ตติดลบแม่งบานเลย เรามานั่งคิดเชี่ยแม่ง safe haven วะ มีหุ้นตัวหนึ่ง เกี่ยวกับ พื้นฐานของการก่อสร้างเคยอยู่500แม่งลงมาเหลือ100 กว่าบาทเคยปันผล20 บาทลงมาเหลือ5 บาท 7 บาท ผมถามว่านี่มัน safe haven หรือวะ ผมจะรู้จักแต่ลุงแก่ๆคือลุงฉลกเนี่ย ผม anti มาตลอด พูดถึงแต่เรื่องบิตคอยน์ ผม ในสมองผมโจมตีเขาตลอด จนผมต้องคิดที่คุณจะต้องหาทางรอดจากเงินเฟ้อยังไง ผมจึงไปศึกษาบิตคอยน์แบบจริงจัง แม้ความรู้แค่ป.6 นี่แหละ จนผมเข้าใจระบบทุกอย่าง นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่า บิตคอยน์กับทองคำต่างกันยังไงที่ดินกับทองคำไอ้ที่ดินกับบิตคอยน์ต่างกันยังไงอสังหากับทองคำกับบิตคอยน์ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพีต่อไปคือให้ความรู้นะครับ ผมไม่กล้าพูดอะไรมากมายลูกค้ามาผมจะชวนดูบิตคอยน์ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนผมทุกคนนี่แหละคือไม่สนใจ คือบิตคอยน์เนี่ยคนที่สร้างคือซาโตชิ ผมจำไม่ได้ว่า 2,000 เท่าไหร่นะ 2010 หรือ 2,000 อะไร น่าจะประมาณ 2008 หรือ 2010 นี่แหละนะครับ ซึ่งมันเกิดภาวะเงินเฟ้อจากการ รู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดนะ จากภาวะเศรษฐกิจปี 40 เรานี่แหละนะครับ แล้วมันทำให้เงินทุกคนด้อยค่าลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเงินเฟ้อ ทุกคนก็เลยซาโตชิก็เลยกำหนด นะครับ กำหนด เหรียญที่ออกเนี่ยมีแค่21ล้านเหรียญมีจำนวนจำกัดเท่านั้น แล้ว4ปี halving ทีคือ4ปีลดไปครึ่งหนึ่ง จาก บล็อกหนึ่ง 50 เหรียญ จะเหลือ4 ปีเหลือ25ลดลงไปก็เหลืออีก ลดไปอีก25ก็เหลือ12กว่า เนี่ยจนล่าสุดเนี่ยก็คือเหลือประมาณ3เหรียญกว่าต่อบล็อก นะครับ ในการออกแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้น เหรียญทุกวันเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันกำหนดไว้20 ล้านเหรียญแต่เหรียญที่ออกมาแล้วนะ ไม่รวมเหรียญหายด้วยนะ มันประมาณ19เหรียญกว่า เหลือประมาณล้านกว่าเหรียญต้องใช้เวลาขุดอีก100 กว่าปี นะครับลองไปศึกษาดูครับความรู้เดี๋ยวนี้มีทั่วไปทั้งอาจารย์ Google YouTube มันไม่ได้อยู่ที่บทเรียนละ เพราะฉะนั้น ระบบการทำงานของมันเนี่ยคือชนะเงินเฟ้อทุกปีปีละ 25% 4 ปี 100% เขาเรียกว่า halving นะครับเพราะตัวเนี้ย มันจะทำให้เราชนะเงินเฟ้อตลอดเวลา ผมไม่ค่อยมีความรู้มาก ผมพูดไม่ค่อยถูกงี้ว่ะผมศึกษาเยอะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องลองไปศึกษาบิตคอยน์เผื่อไว้บ้างนะครับ บางคนเห็นว่าเฮ้ย ทองคำไงแน่นอนที่ดินไง ผมถามตอนนี้คุณไปไหนก็เจอคนที่ขายที่ดินผมเคยพูดไว้ตั้ง4 ปีที่แล้วละว่าต่อไปที่ดินจะปิดป้ายเงินเกิดนะครับเพราะมันไม่มีใครจะซื้อ นะครับอย่าบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจดีแล้วกูจะซื้อไปทำไมล่ะ ในเมื่อแม่งที่ที่มีโฉนดนสจะเป็นโฉนดแท้ๆเลยผมไม่ได้ไปดูเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าใครไปอยู่ทำมาหากินฟ้องครอบครองปรปักษ์ได้ กฎหมายบ้าบอคอแตกอะไรที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้แล้วใครจะมาซื้อที่ดินเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ซื้อครับ ผมเองผมยังขายเลย ขายมาทำอะไรขายมาซื้อบิตคอยน์เว้ย นะครับแต่ผมไม่ได้ทิ้งหุ้นนะแต่บอกเลยว่าหุ้นน่ะ เละเทะนะครับผมกำลังจะศึกษาไปศึกษาหุ้นนอกอยู่นะครับ ก็หุ้นผมบอกเลยหุ้นไม่สามารถซื้อเป็น safe haven ได้ครับ VI ไม่มีแล้วครับตายห่าหมดครับ หุ้นมันไม่เหมือนเดิมละ สิ่งที่เป็น safe haven คุณได้นะครับทองคำกับบิตคอยน์ แต่ผมก็ไม่ได้ว่า ทองคำหรือบิตคอยน์เลยดีกว่า แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่า PE 2ต่อไปว่า BTC กับ ทองคำกับโกลเนี่ย มันผิดกันตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น BTC เนี่ยมีจำนวนจำกัดผมอยากให้ทุกคนลองไปศึกษา คนอาจจะบอกว่าผมบ้าวันนี้ ผมไม่ได้มีเยอะ ผมเคยเจอ BTC เหรียญละ 100,000 บาท ลุงฉลกไล่ฟังผมโจมตีมาตลอด แล้วผมเลือกที่จะซื้อหุ้น แต่คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้หุ้นทำให้ผม พินาศเกิน 70% ของพอร์ต ถ้าวันนั้นผมตัดสินใจ ขายหุ้นแล้วไปซื้อ BTC สัก10เหรียญตอนนี้ผม มีเงินเยอะมากผมไม่สามารถ เกษียณได้เลย เนี่ยคือความช้ำใจของผมว่าทำไม ในเมื่อความรู้มีแต่ทำไมมึงไม่ซื้อศึกษา BTC 100เดียวก็ซื้อได้ 1,000ก็ซื้อได้แต่คุณซื้อทองคำคุณต้องใช้เงิน ถึง10,000กว่าบาทในการซื้อ1สลึงมันไม่มีซื้ออย่างอื่นให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องลองศึกษา BTC ตอนนี้ซื้อได้นะ100เนี่ยซื้อได้ 2,000 กว่าซาโต 2,500 ซาโตชิ เพราะเมื่อ2 วันนี้ผมล่าสุด DCA มา 20,000 ก็ได้มา 500,000 กว่าซาโตชินะครับ ผมเคยซื้อสูงสุดก็คือ 10,000 ได้ 300,000 กว่าซาโตชิตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆละเพราะราคาแพงขึ้น อยากให้ทุกคนลองไปหาศึกษาบิตคอยน์ แล้วเราบอกเลยว่าบิตคอยน์มันคือเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่เด็กๆรุ่นใหม่แล้วมันไม่มีวันเสื่อมหายไปจากโลกมันมีต้นทุนโดยใช้พลังงานต้นทุนระบบการสื่อสาร ต้นทุนของมวลชีวิต บนโลกใบนี้ผมถามว่าทุกวันนี้คุณขาดระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตได้ไหมคุณยังจะตายเลย นะขาดเน็ตคุณยังจะตายเลยขาดไวไฟจะตายเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับลองไปศึกษาดูผมไม่ได้เก่งแต่ผมแค่มาย้ำเตือนว่าให้ทุกคน อย่าคิดว่า มันไม่มีค่า นะครับแล้วมันไม่ใช่ แชร์ลูกโซ่ตรงไหนตรงที่มันมีต้นทุนจากพลังงานต้นทุนจากระบบสื่อสาร ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยผมมาชวนคุณเนี่ย ให้คุณไปเล่นเนี่ยผมต้องมีส่วนต่าง แต่ผมไม่มี ผมเคยโง่มาก่อน นะครับโดยการที่ว่ากูคิดกูเก่งกูไม่รับฟังใครกูมีซื้อเงิน500เสื้อผ้า2ชุดออกจากบ้านไอสัตว์กูมีทุกวันเนี้ยแม่งมีทั้งไร่มีทั้งอะไรเนี่ยกูเก่ง แล้วผมก็เคยไปเชื่อคนที่ชอบให้ผมไปเล่นหุ้นเล็กๆนะครับแล้วผมก็เจ๊ง ค่าแรงผมเนี่ยโดนโกงไปเยอะ จาก ตลาดหลักทรัพย์ ผมพูดตรงๆจากตลาดหลักทรัพย์ แต่ไม่มีอะไรคำว่าสายครับ49มาเริ่มสนใจบิตคอยน์ เริ่มศึกษามายังไม่ถึงปี เฮ้ยที่อัศจรรย์ อัศจรรย์ อย่าสนใจว่า เฮฟวิ่งคุณจะขายเงินเฟียดมาทำเวลาบ้าบอคอแตกอะไรในเมื่อผมที่ผมบอกไงว่าเงินเฟ้อมีทุกวันครับ เงินเฟ้อแม่งเกิดขึ้นทุกวันวันหนึ่งไม่ใช่3 ปีไม่ใช่ 3% อย่างรัฐบาลมันบอกครับ 3% บ้านมีดางนี่ สมัยก่อนผมรู้จักผมทำงานนะ ตัดผมหัวละ60 บาทเป็นลูกน้องเขา ผมตัดเดือนหนึ่งนะผมได้ละ10,000นะ ผมซื้อทองที่2 บาท30 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้แม่งกูเป็นเจ้าของร้านหัวละ100 กว่าบาท กูตัด5 เดือน6 เดือนแม่งซื้อทองไม่ได้บาทเลยในขณะที่ทองคำก็ 15.2 กรัมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่เงินมันเฟ้อขึ้นคุณเคยสังเกตไหมเมื่อก่อนคุณซื้อบ้านนะปลูกบ้านหลังละล้านเนี่ยหลังใหญ่โตทุกวันเนี่ยหลังละ2 ล้าน3 ล้านยังได้เท่าหลังละล้านสมัยก่อน เพราะอะไรเพราะเงินมันด้อยค่าลงทุกวันอย่างที่ผมบอกไงคุณมีเงินล้านเก็บในแบงก์ 20 ปีผ่านไปเป็นศูนย์ ไม่มีค่าอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นคุณ ลองเปิดใจกว้างๆอย่าเป็นคนใจแคบเหมือนผมเนี่ยหลายปีมาก นะครับลองศึกษาเรื่องระบบบิตคอยน์มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ คำว่าแชร์ลูกโซ่หมายความว่ามีคนมาชวนคุณแล้วเขาได้ผลประโยชน์ นะครับมันเป็นระบบการเงินรุ่นใหม่ ที่สามารถ ขายและโอนเงินได้เลยภายในไม่เกิน3 นาที ผมไปเที่ยวเทคอยู่นะว่าปั๊บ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 ผมมีเงินหมดปุ๊บเนี่ยผมมีบิตคอยน์ผมขายปุ๊บผมโอนเงินเข้าบัญชีผมจ่ายเงินได้เลยครับ แต่ถ้าคุณมีทองคำ คุณมีหุ้นคุณมีอสังหาคุณมีที่ดิน เมื่อไหร่คนจะมาซื้อคุณ แล้วคุณเก็บดูแลยาก อย่างที่ผมบอกที่ดินเนี่ยคุณต้องไปดูมีโฉนดปุ๊บคุณไม่ไปดูแม่ง2 ปี ชิบหายแล้วแม่งมีคนมาบอกว่า กูครอบครองปรปักษ์ศาลสั่งมาแล้ว1 ปีมันไปฟ้องครอบครองปรปักษ์แม่งศาลประกาศ3 เดือน90 วันแม่งมันสามารถไปจดทะเบียนได้เลยนะกฎหมายชี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเชื่อไม่เคยเกิดมางี้ไง เนี่ย นะฮะโอ้ยที่ดินเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คุณมีที่ดินเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มูลค่ามันเพิ่มมาอะไรเพราะเงินเฟ้อ คุณเคยซื้อที่ดินตรงเนี้ย1 ไร่ นะครับ1 ไร่ราคา 20,000 บาทสมมติ ผ่านไปอีก20 ปี ที่ดินตรงนี้มูลค่า2 ล้าน ถามว่าที่ดินคุณซื้อ1 ไร่400 ตารางวาเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม แล้วทำไมมันแพงขึ้น ก็เงินเฟียดที่คุณถืออยู่ไง มันด้อยค่าลงไปทุกวันทุกวันราคาที่ดินไม่ได้แพงคุณซื้อที่ดิน1 ไร่ก็คือ400 ตารางวา นะครับมันไม่ได้แพงขึ้นมันไม่ได้มีที่ดินคุณซื้อราคา 200,000 กับคุณซื้อ2 ล้านที่ดินมันไม่ได้มากกว่าเดิม แต่เพราะอะไรเพราะเงินเฟ้อ คุณต้องเข้าใจใหม่ และที่ผมอยากให้คุณศึกษาบิตคอยน์เนี่ย ผมมีกลุ่ม BCA จริงๆมันใช้ DCD ผมถามมึงจะใช้ DCD ดอลลาร์ average หาอะไรในเมื่อ คุณมีเงินบาท คุณก็ใช้บาท average หรือคุณ BTC ก็คือ Bitcoin average คือคุณเก็บ Bitcoin ไปเรื่อยๆอย่ามองว่าหุ้น กำไรหุ้นเอามาใช้ ขายกำไรหุ้นเอามาเงินมาใช้ คุณขายหุ้นคุณก็ได้เงิน fiat คุณจะเอาเงิน fiat มาทำไมในเมื่อเงิน fiat ด้อยค่าลงทุกวัน ผมให้คุณอยากให้คุณศึกษาบิตคอยน์แล้วคุณเก็บบิตคอยน์ เป็น safe haven ในบั้นปลายของชีวิต มี100วันนี้กูอยากซื้อ100กูซื้อได้ วันนี้กูมี200กูอยากซื้อ200กูซื้อได้ แต่ คุณต้องเข้าใจว่า อายุคุณแก่ลงขึ้นทุกวัน คุณจะเห็นเงินแค่กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วคุณมาขาย คุณเชื่อไหม ผมพูดเลยก็ได้ ผมขายที่ดินมาซื้อบิตคอยน์ แปลงหนึ่งสองงาน ผมซื้อไปเมื่อต้นปี ตอนเนี้ย ผมซื้อไปตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้ 30% ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวกำไรขึ้นลงผมไม่เคยขาย ผมมองมันเป็น ละคร ผมถามว่าเนี่ยถ้าตอนนั้นผมขายกำไร 200,000 เนี่ยสมมติผมขายตอนนี้กำไร 10% เนี่ย ผมจะเอาเงินเฟียมทำเหี้ยอะไรในเมื่อผมทำมาหากินได้อยู่ ผมมองบั้นปลายในชีวิตผมว่า มันจะมีอะไรที่มาสามารถให้ผมมีบำนาญได้การศึกษาบิตคอยน์ผมไปเจอคนคนหนึ่งทำให้ผมเข้าใจมากขึ้น มีคนหนึ่งที่มีบทความมา ซื้อบิตคอยน์เดือนละ 20,000 ซื้อครบ4 ปีหลังจากผ่าน halving ไปรอบหนึ่ง คือ 20,000 มันจะเป็น 40,000 เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมีเป็นไงวะ คุณก็ไปขายกินเดือนละ 20,000 ตลอดชีวิตผมถามว่ามึงเป็นไปได้ไงวะเดือน 20,000 คุณไปดูมันไม่ได้แน่นอนแต่การซื้อ DCA เนี่ย BCA ผมเรียกมันจะซื้อไม่เท่ากันเสมอมีถูกมีแพงแต่คุณไปขายกินเพราะอะไรเพราะ1รอบ halving มันจะโต 100% โต 100% หมายความว่า 20,000 ของคุณจะเป็น 40,000 คุณขายไป 20,000 20,000 คุณยังอยู่อีก4 ปีก็เป็น 40,000 คุณจะกินไปตลอดชีวิตแล้วคุณจะมี 20,000 ตรงเนี้ย ให้ลูกหลานด้วยเป็นมรดก ดีกว่าบำนาญ ไม่รู้ต้องศึกษา BCA กลุ่มหลี่หมิงเนี่ย BCA and Grow คุณซื้อทองคำได้ แต่เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องบิตคอยน์กับทองคำต่างกันยังไง คุณรู้เดียวว่าบิตคอยน์มี21ล้านเหรียญ จำนวนมันคนที่ซื้อเข้าเนี่ยเศรษฐีกำลังมาเล่นอยู่เนี่ยมันจะหายากลงทุกวันทุกวันทุกวันแต่ทองคำอ่ะสำรวจเมื่อไหร่ก็ได้ขุดเจาะเมื่อไหร่ก็ได้จะขุดมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ของแพงกูก็ซื้อ กูก็ขุด ง่ายครับ แต่บิตคอยน์นับวันจะถอยลงลดลงลดลงลดลงทุกวันทุกวันทุกวัน คุณมองผมอยู่เนี่ยคุณดูผมอยู่เนี่ยคุณไปเปิดพอร์ตเลยคุณซื้อบิตคอยน์ไปเลย 1,000 บาทหรือ 10,000 บาททิ้งไว้เลยนะตอนนี้ 250,000 กว่าซาโตชิ แล้วอีก3 ปีคุณมาดูใหม่ 10,000 บาทของคุณจะเป็นเท่าไหร่ผมท้ากล้าไหมแต่เวลามันขึ้นคุณจะไปขาย เพื่อเอาเงินเฟียด คุณต้องเก็บระยะยาวคุณลองได้ แล้วอีก4 ปีอีก3 ปีกว่าเนี่ยคุณมาดูว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วจะบอกให้นะ ไปเริ่มต้นอีก3 ปีข้างหน้าก็ยังไม่สายคุณต้องลองทำไม่ใช่ว่า ไม่ทำ เหมือนผมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยด่าอีกต่างหาก แล้วสรุปสุดท้ายเป็นไง เหรียญละแสนตอนนี้4 ล้านถ้ากูเอาไว้10 เหรียญนะ ตอนนี้กูเกษียณได้แล้ว เพราะอะไร กูไม่เชื่อแล้วกูว่ามันด้วยเอาไว้แค่เหรียญเดียวก็พออันเงี้ย คิดว่าหุ้นเนี่ยคือ อนาคต เล่นเก็งกำไรเอาเงินเฟียดออกมาใช้ ไม่จริงครับ ถ้าคุณรู้ระบบการเงินแล้วคุณจะเข้าใจเงินเฟ้อแล้วคุณจะเข้าใจ ผมมาเกริ่นแค่นี้แหละเอาตัวอย่างประสบการณ์ชีวิตของผมไม่ได้เอาที่ไขมา แล้วถามว่ามึงมีเหรียญบิตคอยน์เยอะไหมหมิง ไอ้หมิงปังหมา ผมมีไม่เยอะหรอก เพราะกูคิดช้าแต่กูเริ่มต้นเว้ย ถ้ากูเริ่มต้นเหมือนที่กูเริ่มต้น9 ปีที่แล้วเนี่ย แต่วันนี้กูยังไม่เริ่มต้นเนี่ยกูคิดว่ามันแพงเนี่ย กูก็ยังจะเป็นลมเก็บลมไปเรื่อยๆแล้วกูก็จะมองเห็นบิตคอยน์มันไปเรื่อยๆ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 แล้วกูจะบอกเอ้ยกูไม่กล้ากูไม่กล้ามึงกูไม่กล้ากูไม่กล้ากูไม่กล้า มึงก็แค่ได้ ความคิดอากาศจับต้องไม่ได้ แต่วันนี้คุณไปทำได้ นะครับ ฝากไว้นิดหนึ่ง ใครอยากมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ได้เชิญชวน ลองไปศึกษาบิตคอยน์ ใช้ขอคำใช้ของลุงฉลกว่า ศึกษา ซื้อแค่ไหนซื้อเขาถ้าคุณมีความรู้ แต่อย่าปฏิเสธ ลองก่อน นะครับอย่างที่ผมบอกอะเอา1,000ซื้อไปเลย ซื้อบิตคอยน์ 1,000 25,000 ซาโตชิ เก็บทิ้งไว้แม่งเลย ตอนนี้มัน เหลืออีก2 ปีกว่าจะ halving ทีแล้วไปดู4 ปีที่หลังจาก halving แล้ว 11,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่ แล้วค่อยไปเริ่มต้น4 ปีข้างหน้าก็ยังไม่สายไม่มีคำว่าสายครับสำหรับบิตคอยน์เพราะมันหายลงไปเรื่อยๆครับ มันจะหายไปเรื่อย halving อีกรอบหนึ่งมันจะเหลือไม่เกือบไม่ถึงล้านเหรียญแล้วครับ แล้วมันใช้เวลาขุดอีกเป็น100 ปีคุณคิดดู ต้นทุนมันมีจากค่าไฟ ค่าระบบโครงสร้าง ระบบสื่อสาร โอเค ฝากไว้ผมขอกินกาแฟก่อนไม่มีเวลาเลยเนี่ยนะก็คือเดินออกกำลังกายแล้วไม่รู้คิดทำอะไร พูดเรื่องอื่นก็ไร้ค่า การเมืองก็เหี้ยไปแล้ว ใครเป็นก็เหมือนเดิมก่อนมีอำนาจหลังมีอำนาจ ผมจะมาชวนทุกคน รู้จัก safe haven ตัวใหม่ นะครับลองดูครับโอเคบ๊ายบายครับ